โอ้โห รูปหล่อพ่อรวยทุกคน นี่ใจคอมึงจะให้กูแทงยันเช้าเลยใช่ไหมเนี่ย ไอชิบหายเอ้ยได้ ได้เลย กูแทงก็ได้ มามามา และนี่ก็คือสุดยอดเกมที่สามารถเล่นมือเดียวก็ได้ <laughs> แม่งใช้แป้นไม่ได้นะ เป็น MOBA โทรศัพท์นะครับของค่าย Garena นะชื่อเกมว่า
มาเลยเว้ย
rov rov R O V แม่งออกเสียงยากเหลือเกินนะครับ อะไรวะ ใครมันบ่นแล้ว เอาโอ้ยไอ้ช้างยิ้ม มึงนี่ยังไงวะเนี่ย ไอ้ช้างเข้าป่า เดี๋ยว โอ้โหนี่กูต้องใช้เมาส์เดินเลยเนี่ยทิพหาย เอ้ย โอ้โห มันนืด มี skill นืด หวดมัน สุดยอด
กูสองมันตะกูอะไรนะของกูนะ
เฮ้ย โอเคล่างสองตัว
กูแรก
เออ โอ้โห skill มันโคตรเกรียนเลย ไอ้ช้างยิ้มนี่ โอ้ น่ารำคาญเหลือเกิน เอา first blood ไปแล้ว ทีมมันอะไรวะเนี่ย โอ้ยช้างยิ้ม อย่าทำกู ช้างยิ้มนี่เดือด มึงเข้มเหรอวะ ช้างยิ้ม แม่งกดกูตลอดเลย โอ้โห skill มันแรงอะ mana ก็ไม่หมดไอเวนโคตรโกงเลย ช้างหายเลย เฮ้ย มันเอาใหญ่แล้วเว้ย มันเอาใหญ่แล้วเว้ย
กูใส่เลี่ยว่ะ
เฮ้ย ยังไงวะช้างหืมเข้มเหลือเกินนะ ฮะ เฮ้ย มึงเนี่ย นี่ใจคอมึงจะไม่มาหากูจริงๆใช่ไหมเนี่ย ทีมเนี่ย สุดยอดเลย my friend ต้องบวกในป้อม อ้าว กูมี ulti แล้วมึงมา มึงสนเหรอวะ ไอ้ช้างยิ้ม ไม่ตาย อย่าไปบวกกับมัน มันมี skill ใช้ ulti แล้วเลือดเพิ่มเว้ย เอาเนี่ยได้หมดแหละช้าง เอาอะฮะ ฮะ ไม่หนีละ มา มา ตีจนตายน่ะ นี่ ช้างยิ้ม เอามันเข้าป่าเว้ย มันผ่านชำนาญป่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เริ่มแข่งแล้วเว้ย มีของ เยี่ยม นี่เลยฮิวเลือดและ regen
ข้างนี้เขียนเลย
ฮิวเลือดและ regen มันก็อย่างเดียวกันบอกว่าเนี่ย ช้างไปเลนอื่นแล้ว เฮ้ย มันไปไหนวะ มันหายไปเลยเนี่ย มันอาจจะอยู่ข้างหลังกูก็ได้ หัวพาดชิบหายเลย เอ้ยอะไรวะแม่ง level up ตกใจ ช้างมึงเอาอะในป้อมน่ะ ฮะ ดิวตีเราเติมเลือดโอ้โหเนี่ยโดนป้อมกูตีเป็นไงล่ะ ไงล่ะมึง ลำบากมาก ใช้มือเดียวเนี่ยเอาวะ เลือดมาแล้ว บวกดิ เข้มเหลือเกินหืม หืมคุณมึง เลนอื่นก็ยังนิ่งๆอยู่นะ เอ้ยเหี้ยตกใจไอ้ช้างยิ้ม ช้างตายดิฮะ กูนึกว่ากู skill ว่าวแล้วนะ กูว่ากู skill ว่าวแล้วนะมึงว่าวกว่ากูอีก นี่มันว่าวข้ามปีนี่หว่าเนี่ย เอาละไอ้ช้างหายไปแล้วกูดันยาว ดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองละโผกน้องมาดัน ช้างแล้วมันเข้าป่าแล้วโอ้ยมันมาแล้วโอ้ดูมันเดิน ช้าง ใจเย็นช้างเย็ดโอ้วิ่งไวช้างเย็ดเอาแล้ว เล่นกูแล้วโอ้โหมาเป็นแพ็คคู่ ตีไปแล้วเติมเลือดเปล่า เอาเว้ยได้เว้ย ไงละสูอย่าเข้ม กับพี่ได้หรือเปล่าหืม ช้างมึงเอาวะไอ้สัตว์นิดเดียวตีมันเย้เคโคตรโหด โอ้โหสุดยอดสองหนึ่งก็ยังอยู่ได้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลย รอดมาได้อย่างไร ไอ้ตรงนี้มีเลือดไม่เป็นไรครับเราถึกมาก บอกเลย โอเค ไงสดชื่นรื่นรม เราไปช่วยชาวบ้านบ้างดีกว่านะ รู้สึกว่าจะมีของดีจัดไป จับ โอ้ชำนาญอุ้ยคิว กูกูหิวเลือดก่อน โอ้โหได้ข้าวมาเลยสุดยอดไม่ตายด้วย โคตรโหด ควรได้รับรางวัล โอ้จริงเรื่องปิ้งย่างเลยนะ เกี่ยวห่าเลยสงสัยหิว ชำนาญมากตอนนี้มือเรานี่ แบบว่าใช้บ่อยนะครับใช้บ่อย เราฝึก ความแข็งแกร่งของนิ้วมาแล้วนะไม่ต้องกลัวเยี่ยมหิวเรื่อยกูอย่างนั้นแหละดีมากดิ เปิดให้แล้วไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหตันมุมปึ้งโอ้โหสุดยอดไม่มีใครมาเลย ไปติด อะไร skill อะไร ไอ้ มะเขือพวงเอ้ย เอาฆ่ามันช้างยิ้มโอ้โหช้างยิ้มรอดเออนั่นดีมากสุดยอด เฮ้ยไปไหนที่สุด นี่ มานี่มานี่
Surprise, motherfucker.
เอา โอ้แล้วมึงโอ้โหล็อกเป้าคลิปกูตกใจเลย สุดยอดชนคลิปโคตรโหด โอเคคอมโบโหด โอ้โห skill ไม่โดน โคตรมั่ว เฮ้ย skill นี้มันแรงอะ มันไม่มีใครมาเลยเว้ยมัน ไอ้มัน อะไรอะคืออะไรวะ <laughs> กูงง เอาแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มลอยแล้วเริ่มลอยแล้วนั่นโหโหดเหลือเกิน ถ้ามึงมาตั้งแต่ตอนกู skill นะ มึงได้ kill หมดทั้งทีมแล้วเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่าจะได้รองเท้าแล้วนี่หว่าแล้วก็ ไอเสื้อตัวเนี้ยจำเป็นมากโอ้ตังขาดเก้าร้อยซื้อไม่ได้ ขาดเก้าร้อยวะเอ้าสามสิบกว่าบาทวะ อยู่ใสกันน้อง อยู่ใสกัน น้องโอ้โหเยอะชิบหายเลย
เข้าไปแล้วตามตามเนี่ยเออ เปิด skill ทำไมจานช้างขนาดนี้เอา ดันดันสองตีตีสองน้องมาดัน skill ไม่มีเอากูดาวแล้วนึงไอ้ช้างดันไว้ก่อนพ่อสอนไว้ตีเลยลูกพี่อย่าทำเคนกับพี่
คนอีกแล้วกูคนเดียว ยืนงงในดงตีน มันจะตุยป้อมล่างของเราแล้วตอนนี้เราต้องรีบไป ผมกำลังมาแล้วรอผมแป๊บหนึ่งเอาชิบหายป้อมจะแตก โอ้ตอนนี้เธอกำลังย่ำยีอยู่ในป่าแล้วผมเข้าไปจังหวะนี้เอาโดนใบชิบหายสโลเอาเดินตรงไหนวะเนี่ย เนอร์เลยทีเดียวเอา skill ไปไหนครับฮัลโหล ไปข้างบนบ้างเดียวไหมเรารู้สึกว่า รู้สึกว่ามาเยอะ สวนเนี่ย
อ๋อกู skill ว่าวแล้วจังหวะนี้ขอโทษ skill โคตรมั่วช่วยกูด้วยฮัลโหล my friend I'm sorry เซเลบี้หัวใจ อ๋อสุดยอดเปิดเพลงไม่เป็นไร skill ว่าวเงี้ยมันตีมันช้างเย็นมันจะตายเลย สักอย่างเลยสักอย่าง เร็วเดิน เออโอ้ยจะเดินตามว่ะ เอาเว้ย โอ้ในป้อมไม่
ทำไมมึง เฮ้ยในป้อม เข้าไปทำแมวอะไรวะ เก็บโอ้โหเหี้ยแล้วมึงโอ้ยใจเย็นทิศกลับมาก่อน ใจเย็นแม่เปิ้ล skill วืดไปแล้วเพื่อน อย่าดุอย่าด่าอย่าว่ากันเลยมือใหม่มือใหม่หัด มือใหม่ หัด skill ดิวะเออ อือแม่งไม่ตายโอ้โหเจ็บทุกตัว โอ้ไม่มีคนมาเลยหรือว่ามันตายห่ากันหมดแล้ววะ โคตรงง จักรพงศ์ จักรพงศ์นอน มือธนูกู อืมเอาไว้อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่มันติด mini stun เนี่ยแม่งโคตรเกรียนเลย โอ้โหตายตายไหม ตายหรือเปล่า มาแมน นี่ปีใหม่ทั้งทีนี่จะไม่ชนะเลยหรือไงเนี่ย โอ้ยธนูห่าแล้วเนี่ยยิงทะลุนี่มาเลย โอ้โหสุดยอด แพ้แล้ว ปีใหม่นี้ก็เป็นว่าเดี๋ยวจะให้พรแล้วกันนะ ก็พรของเราเนี่ยก็ตามเลขเลยครับ จดๆกันไปแล้วกันนะเป็นพรพิเศษนะครับก็หาได้ตาม Google นะ อันนี้คัดมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับก็ ยังไงก็แล้วแต่ครับสำหรับ ปีนี้ ก็ขอมีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวยทุกคน ก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด subscribe นะคอมเมนต์ติชมกันได้นะ แล้วไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับพี่บาย